ค่ะต่อไปเราจะมาเปรียบเทียบระหว่าง SDG นะคะกับ ร่างพรบการศึกษาแห่งชาตินะคะค่ะสำหรับเป้าหมายที่สี่ของการศึกษาที่มีคุณภาพนะคะเป็นกรอบสากลนะคะที่ตั้งเป้าไว้เนี่ยจนถึงประมาณคริสตศักราช สองพันสามสิบ นะคะซึ่งจะสร้างหลักประกันของการศึกษาไทยเนี่ยก็คืออยากให้มีคุณภาพที่ สูงขึ้นนะคะแล้วก็ครอบคลุมไปถึงการเท่าเทียมกันนะคะแล้วก็สนับสนุนการให้โอกาสการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะค่ะสำหรับการร่างพรบการศึกษาแห่งชาติฉบับใหม่นะคะก็คือการนำเครื่องมือนะคะทางกฎหมายที่ประเทศไทยเนี่ยกำลังนำมาใช้นะคะเพื่อปฏิรูปการศึกษาโดยมีเจตนารมณ์ที่มุ่งเน้นนะคะการแก้ปัญหาการเหลื่อมล้ำนะคะแล้วก็เพิ่มคุณภาพทางการศึกษายิ่งขึ้นนะคะแล้วก็อย่างจริงจังนะคะค่ะสำหรับความคล้ายคลึงแล้วก็ความสอดคล้องนะคะซึ่งก็มี ความสอดคล้องกันค่อนข้างมากนะคะก็จะมีด้วยกันอยู่ นะคะหลายประเด็นนะคะก็อย่างเช่น ความเท่าเทียมนะคะ ซึ่งสร้างหลักประกันว่าทุกคนเนี่ยจะมีการศึกษาที่ครอบคลุมแล้วก็เท่าเทียมกันนะคะโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะส่วนการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะก็คือการสนับสนุนให้โอกาสการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะสำหรับทุกช่วงทุกวัยนะคะเพื่อให้มีเป้าหมายหลักๆนะคะส่วนคุณภาพและทักษะนะคะแห่งอนาคตก็คือเน้นให้ผู้เรียนเนี่ยมีทักษะที่จำเป็นนะคะสำหรับการจ้างงานนะคะแล้วก็เป็นผู้ประกอบการนะคะแล้วก็มีการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ ค่ะรวมไปถึงการพัฒนาเด็กนะคะปฐมวัยนะคะซึ่งสร้างหลักการว่าเด็กทุกคนเนี่ยจะเข้าถึงการพัฒนาแล้วก็การดูแลนะคะแล้วก็การจัดการระดับการศึกษาในระดับประถมที่มีคุณภาพยิ่งขึ้นค่ะต่อไปก็จะเป็นการนำมาใช้ในการศึกษาของประเทศไทยนะคะหรือว่าการพัฒนานี่เอง นะคะค่ะสำหรับการร่างพรบฉบับใหม่นะคะทำหน้าที่เป็นกลไกนะคะปฏิรูปเชิงโครงสร้างนะคะที่จะทำให้การขับเคลื่อนการศึกษาในประเทศไทยเนี่ยบรรลุเป้าหมายนะคะของ SDG โฟร์ เนี่ยภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะโดยมีแนวทางปฏิบัติที่สำคัญดังนี้นะคะหนึ่งนะคะมีการเปลี่ยนแปลงระบบการศึกษาที่ยืดหยุ่นนะคะแล้วก็ตอบโจทย์นะคะการศึกษาได้ดียิ่งขึ้นนะคะโดยมีการกระจายอำนาจนะคะ การร่างพรบเนี่ยมุ่งเน้นการกระจายอำนาจนะคะการจัดการการบริหารการศึกษาไปยังเขตพื้นที่การศึกษานะคะแล้วก็สถานสถานศึกษามากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะและความแตกต่าง ของแต่ละพื้นที่เนี่ย ให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะซึ่งหัวใจสำคัญเนี่ยก็คือลดการเหลื่อมล้ำนะคะ ค่ะสำหรับต่อไปก็คือการศึกษาที่มุ่งเน้นความถนัดของบุคคลนะคะ ก็คือเน้นการเปลี่ยนแปลงการศึกษาเนี่ยให้มีสมรรถนะที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็เน้นการพัฒนาความถนัดของผู้เรียนเนี่ยของแต่ละบุคคลนะคะ จะช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถบรรลุนะคะถึงผลลัพธ์ในการเรียนให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อบรรลุตามเป้าหมายที่ต้องการนะคะ ส่วนการพัฒนาที่สองเนี่ยก็คือการพัฒนาระหว่างครูนะคะ แล้วก็บุคลากรนะคะ จะช่วยยกระดับนะคะครูนะคะ ส่วนการร่างพรบเนี่ยจะเน้นการปรับปรุงและพัฒนานะคะ พัฒนาครูนะคะ ช่วยสามารถจัดการเรียนรู้พัฒนาผู้เรียนได้อย่างแท้จริงนะคะ สอดคล้องกับเป้าหมายจุดประสงค์นะคะของ SDG โฟร์ นะคะ ที่มุ่งเน้นนะคะ การเพิ่มจำนวนครูที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการใช้เทคโนโลยีมาร่วมด้วยนะคะ ค่ะสำหรับการร่างพรบนะคะ ในการใช้ดิจิทัลมาร่วมด้วยนี่ก็คือมีความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าเราต้องการนำเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ในการจัดการเรียนรู้นะคะ รวมไปถึงการบริหารนะคะ การจัดการในสถานศึกษานะคะ เพื่อเพิ่มโอกาสเนี่ยให้ทุกคนได้เข้าถึงนะคะ แหล่งการเรียนรู้ใหม่ๆนะคะ ความเรียนรู้นะคะ การเรียนรู้ที่เท่าเทียมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุกช่วงทุกวัย ให้สอดคล้องกับการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะ ตามที่เราได้พูดกันมาเบื้องต้น ค่ะสรุปได้ก็คือ SDG โฟร์ เนี่ยเป็นวิสัยทัศน์และจุดมุ่งหมายเป้าหมายทางการเรียนการศึกษานะคะ ส่วนพรบเนี่ยก็คือการศึกษานะคะ แบบเน้นการวางแผนนะคะ แล้วก็กลไกทางกฎหมายที่สำคัญของประเทศไทยที่ออกแบบมาเพื่อนะคะ ให้สังคมเนี่ยได้จัดการศึกษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ค่ะขอบคุณสำหรับที่ค่ะขอบคุณสำหรับหวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ